หรือไม่บัดนี้ไกลหรือจะไกลซะแล้วคือกับมันเกี่ยวใกล้ประเทศฝรั่งยังอดีตที่ไว้คือนำนางฟัง สะพัดลำเรือแต่เรือลำลา ต่อไปนานเหมือนดอกฟ้าที่ขาดดวงดาวหอบความทุกข์ไปทิ้งลงน้ำเปล่าเพื่อนอยู่ยิ่งปวดร้าวสาวน้องคายใจดำเอาท้ายรถนั้นไปไอ้สารกลาง ฟ้าร้องคลางฝนก็ตกพำพำ ทินนี้ได้มาอยู่เคียงประจำบัดนี้มาจอกช้ำบอกไม่สั่งฟังโขงสวนยาง น้ำฝนมันไหลห้ำหนาทั้งว่าจากของไอ้ในเตือน บางบนสายฝนมันขึ้น ใจเอ่ยให้พะวงบอกมือส่งทางสาวน้องคายพักไปใจเจ้าจังถิ่มพี่ได้ มันแสนเสียใจ แต่เด้น้อง Thank you.
ส่งงานต่อครับที่ พระเอกหนุ่มเสียงเทพจรัสวัดศิวดล
ขอบคุณครับ ขอบคุณทีมงานโลกเหล่าโลกเบียร์ รอยเอ็ดน้ำเด้อ ตั้งใจมาเตยอย่างนี้หน้าเวที FC ก็ตั้งตารอ พ่อโสประกาศแล้วนอเตรียมตัวพบพ่อกับดาวรุ่งในวงการ standby หลังเวที ไม่กี่นาทีที่นี้จะโชว์ผลงาน หัวใจมันโดนประหารตอนเข้าไปอ่านเธอชอบทางออนไลน์ ขอบคุณพี่ตาขอบคุณแม่มาลีขอบคุณ พี่เหมยนะครับเปิดม่านมาเอาหน้าเวทีเห็น FC มันเสือลาที่สะอื่นเหมือนยิ้มแย่ๆเห็นแก่แก่จะส่งทั้งลายเพียงแก้มลายหนึ่งมือหน้ากันเธอสั่งงานอายฉันมาว่าเลิกกันนะพี่เคยจบสนิทมันไว้จีวางสอง ทวงหาความยุติธรรมอยู่ไหนให้อายรับก่อนกลางในสิเหตุจังใดบัดนี้น่าจะแชทมาในห่วงเวลานี้ลงเวทีสิเตยมันมวนก็เลยบ่มวนเธอเจ้าบานีฝึกกันเตยหน้าเวทีเพื่อ FC ที่ตั้งตารอ มันทรมานซึมมันเศร้ามันทรมานซึมมันเศร้าจากที่เฮาสิเตยหากับน้องแชทมาส่งกันได้ว่าแชทน้องแชทน้องก็แชทน้องแชทน้องสะเบนหายไปทุกทีถูกเธอทิ้งนี้ไปไม่ลาให้กลั้นน้ำตา ออกมา เตย เฮ้ย กันน้ำตาออกมาเตยซิงเกิลใหม่ของออศิวดลเองฝากไปน้ำอีบอยอีเมียน้ำเด้อ ทวงหาความยุติธรรมอยู่ไหนให้อายรับก่อนกลางในสิเหตุจังใดบัดนี้น่าจะแชทมาในห่วงเวลา ที่ลงเวทีเสียงได้มันมวนจะได้มามวนเพื่อเจ้ามาดีเพื่อยืนใต้หน้าเวทีเพื่อ FC ที่น้ำตาน้องวันต่อละวันซึมวันเสาร์เอ้าวันต่อละวันซึมวันเสาร์จากพี่น้องเสียใจหาวน้ำดองเรียนมาส่งกันอย่ามาเจ็ดน้องเจ็ดน้องก็เจ็ดน้อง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 ก็เจ็ดน้องเจ็ดน้องเสมียนหายไปตะกี้ถูกจะทิ้งหนีไปไม่ลาอยากลั้นน้ำตาออกมาเตย ออกมา เตย Thank you ขอบคุณรางวัลน้ำใจนานาวิธีทุกท่านกันแล้วกันครับ
ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อ ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรี ขอบคุณความรักความอบอุ่นจากแฟนๆครับตั้งแต่หน้าที่ต้นจนถึงหน้าที่สุดท้าย ขออนุญาตอำลาพระจากพี่น้องครับเดินทางไปทำการแสดงต่อที่จังหวัดชัยภูมิ ขอบคุณทุกแรงใจ พี่น้องให้ความหักความแพง ขอบคุณไปยังเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยครับขอบคุณคณะกรรมการผู้จัดการ ขอพี่น้องเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับใกล้ปีใหม่แล้วถือโอกาสอวยพรปีใหม่กับพี่กับน้อง เจริญรุ่งเรื่องในหน้าที่การงาน สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ร่ำรวยร่ำรวย ประกอบธุรกิจการงานใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการ เดินทางไปใส่มาใส่ขอแคล้วคลาดปลอดภัย เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานทุกๆท่าน
จวดจวดจวด
สำหรับค่ำคืนนี้ทีมงานสาวน้อย
จวดจานฟันปุ๊บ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 พี่น้องครับ
ทุกไม่ตรี
น้องบ่ได้อยากฟังสดๆมาฟังสดครับอยู่หน้าเวที มื้อนี้มากันอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิ
ขออนุญาตเป็นตัวแทนผู้ศิลปินของเราว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
จะพาไป
ว้าว เอ้า
เอ้ยเสียงมันมีอยู่ แดกดัก
สวัสดียามเช้าครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีตอนเช้า
สวัสดีแมวบรอนกรุบกรุบคนนี้จึงกระจึงกระแมวบรอนนะฮะสวัสดีนะฮะ
เรียกสิทธิ์ภาษาป่ะนี่ เรียกสิทธิ์ภาษาป่ะนี่บ่แม่นบ่เมียนบ่
ฮะ
<laughs> สวัสดียามเช้าครับพี่น้องครับ
ยังอีก
<coughs> พอๆกันช่วงเช้านี้ ผู้ใดเป็นหยัง ผู้ใดเป็นหยังเกิดสั่นมานะ
สวัสดีแมวบรอนกรุบกรุบคนนี้แมวบรอน
เอาไม้กันนะว่าหันนี่เกิดอีหยังขึ้น เสียดายบ่ทันเลยอ้ายว่าคั่นนี่เขาเจ้าพากันเฮ็ดหยังกันบุ โอ้ เสียดายแก้มนวลนางบ่
ผู้ชายสันบ่เดี๋ยวนี้ เบิ่งอยู่หน้าเวทีก่อน
<chuckles> ครับพี่น้องครับโอ้ยบรรยากาศตอนนี้ ช่วงเต้ยลาแล้วเรียบร้อยครับผม หลังฮ้านป๊าดหลังจากบ่ได้ถ่ายคลิป อันโดนเติบ <coughs> บ่ได้ถ่ายคลิปโดนเติบแล้วครับพี่น้องครับ กลับมาแล้วป๊าดโธ่ โธ่โธ่โธ่ ป๊าด ป๊าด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 เอา <laughs>
ภาพย้อนกลับ
ภาพย้อนกลับ
สวัสดีพี่น้องปองไปสุขทุกคนครับพอกับเราที่ดนคนกองคนโตคน
สวัสดีครับ ฮะ มาไล่แสนโอ้ มาแล่นใส่ท่านบ่ ครับพี่น้องครับ บรรยากาศเช้านี้ มื้อนี้หนาวหนาวพี่น้อง น้องอยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีฮีดูแลสุขภาพนะครับผม ไม่ยังแล้วนั่น ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องเพียงเท่านี้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำมันที่เราขึ้นเดิมครับผมเตรียมเมียนของเตรียมตัวเดินทางกองมาแรกเนี่ยเข้าไปพอกันอยู่ที่อำเภอคอนสวรรค์ครับผมจังหวัดชัยภูมิ ไปให้กำลังใจกันครับผม อำเภอนครสวรรค์ คอนซื่อๆบ่มีนครเนาะ <laughs> ครับผมเอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ